พ่อคือทั้งชีวิตของฟ้า ฟ้าไม่อยากให้เรามีเรื่องปิดบังกัน โดยเฉพาะเรื่องตาของพ่อ
ถ้าไม่รีบผ่าตัดเนี่ย คนไข้จะตาบอดภายใน หนึ่งเดือนครับ
ไม่ต้องห่วงนะ พ่อจะบอกลูกทุกเรื่องเลย แต่ตอนนี้ เราช่วยกันตามหาแม่ให้เจอก่อนนะ น้ำมัน น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่สิบ จากประตูหน้าห้อง มาถึงทางเลี้ยวยี่สิบเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด จากทางเลี้ยวมาบันได สิบเอ็ด เก้า เก้า สิบ จากชั้นบนลงชั้นล่างถึงชานพัก สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม
พ่อ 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 พ่อเป็นอะไร ทำไมถึงมาล้มอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรลูกพ่อแค่ลื่นอ่ะ
แน่ใจนะพ่อ
พรฟ้า พาไปนั่งก่อนปะ
ไปจ้ะพ่อ
ฮอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาหนังสือมาคืนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ขออนุญาตนะคะ แล้วมีหนังสือเล่มไหนที่อยากยืมเพิ่มไหมคะ
คืออยากลองอ่านหนังสืออักษรเบรลที่แบบไม่ยากมากนะครับ
ค่ะ
พอมีเล่มไหนแนะนำไหมครับ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวไปที่ชั้นสี่นะคะ อันนี้รายชื่อหนังสือที่แนะนำค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ไป สันซี